สวัสดีค่ะ เด็กอนุบาลหนึ่งนะคะจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วคุณครูตาให้เด็กนะคะ ตัดรบกวนผู้ปกครองนะคะคุณพ่อแม่ตัดกระดาษรูปทรงต่างๆไว้ จะเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือเส้นยาวนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการทากาวและวาดต่อเติมนะคะ อนุบาลหนึ่งก็เตรียมกาวสีเทียนนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ดินสอนะคะ ดินสอนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะเดี๋ยวครูเอากาวนี้ไว้ด้านข้างก่อนนะคะ เมื่อเด็กได้แล้วนะคะ เด็กก็เตรียมกระดาษสีขาวนะคะ เด็กๆก็หยิบ กระดาษที่เด็กตัดนะคะอนุบาลหนึ่งจะเป็นตัวปลายเด็กก็ทากาวไปให้รอบนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ ทากาวไปให้รอบนะคะ แล้วปะตรงกลางกระดาษนะคะ เป็นตัวปลานะคะ แล้วก็ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่คุณครูเคยฝึกให้เด็กๆทำภาพปลานะคะ เด็กๆก็ปิดกาวให้เรียบร้อย เก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเด็กๆก็ เตรียมดินสอนะคะ เด็กๆก็ลากเส้นดูนะคะ ค่อยๆลากมาอย่างนี้ ลากเส้นนะคะ เป็นพื้นทรายหรือพื้นดินนะคะ แล้วก็โค้งๆนะคะ เป็นแบบนี้เป็นก้อนหินนะคะ และนี่ก็เป็นก้อนหินนะคะ แล้วก็ลากเส้นขึ้นไปขึ้นไป เป็นต้น ปะการังหรือสาหร่ายนะคะอย่าลืมมือจับกระดาษไปด้วยนะคะลูกลากขึ้นไปสูงมั่งต่ำมั่งนะคะ เมื่อลากเสร็จแล้ว ก็ดินสอวางนะคะ อันนี้จะระบายสีนะคะ ก็กั้นพื้นทรายนิดนึง อันนี้ใช้สีเนื้อ นะคะ อันนี้ใช้สีเนื้อค่อยๆระบายไปนะคะ ใช้สีเนื้อนะคะ จนสุดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ใช้สีส้มอีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ย กั้นเขตไว้นะคะ ใช้สีส้มนะคะ เวลาช่วงรอยต่อให้ทับกันเลยนะคะรบกวนผู้ปกครองดูนิดนึงทับกันเลยอย่างนี้นะคะ ช่วงรอยต่อนะคะเดี๋ยวจะได้นำการระบายสีก้อนหินนะคะ คุณครูทำสัญลักษณ์ไว้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้ายัง สีออกนอกเส้นอยู่เด็กๆก็ค่อยๆกั้นขอบนะคะ กั้นขอบให้สุดให้หมดเลยนะคะ แล้วเด็กก็ระบายนะคะ ระบายไปแนวทางเดียวกันนะคะ หมุนก็ได้หรือระบายขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะคะ สมมติก้อนหินเสร็จหมดแล้ว เราก็จะทำปะการังนะคะหรือสาหร่ายคุณครูใช้สีเขียวเข้ม ขีดอย่างนี้เองลูกขีดขึ้นไปอย่างนี้เฉียงขึ้นไป นี่ เมื่อยก็พักนะคะ ขี่ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วนิดนึงครูเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรเอ่ยสีม่วงสีม่วงขี่ขึ้นไปนะคะขี่ขึ้นไปแบบนี้นะคะนี่นะคะ ทำทุกต้นเลยนะคะเปลี่ยนสีก็ได้ค่ะส่วนปลาหายใจในน้ำคุณครูทำฟองอากาศแบบนี้มือนี้พอเล็ก ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นอีก แล้วแต่ที่เด็กชอบนะคะ จะ1วง2วง3วง4วง5วง ก็แล้วแต่นะคะ เด็กๆก็ลองวาดดูนะคะ เสร็จแล้วภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ยากไหม ไม่ยากเนาะ คุณครูเชื่อว่าเด็กของครูทำได้นะคะ ลองทำดูนะคะ ให้ปลาน้อยของเราว่ายน้ำเล่นอย่างมีความสุข เก่งมากค่ะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมล้างมือนะคะเด็กๆ